ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ และก็ท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้มาพบกับมิสเตอร์จานะครับ ทาง YouTube ช่องจานำพานะครับ เดี๋ยววันนี้มิสเตอร์จาจะพาไปชม พระเครื่องนะครับ พระสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ รุ่นอนุสรณ์หนึ่งร้อยสิบแปดปีนะครับ พระรุ่นนี้ก็สร้างปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะครับ ปีนี้ปีหกห้าก็สามสิบปีนิดๆแล้วนะครับ ก็เป็นอีกรุ่นที่น่าสะสมนะครับ หายากแล้วเหมือนกันนะครับรุ่นนี้นะครับ นี่ก็เป็นกล่อง จาก ทางวัดนะครับ ที่ผลิตออกมานะครับผม ก็จะมีพิมพ์อนุสรณ์หนึ่งร้อยสิบแปดปี ก็วัด ระฆังแล้วก็วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับผม เป็นด้านหน้านะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมียี่ห้อนะครับ แล้วก็ นัมเบอร์บอกไว้นะครับ แล้วก็มีตาระฆังนะครับ นี่ครับด้านหลัง เดี๋ยวไปชมองค์พระกันเลยนะครับ นี่ครับผม เป็นเนื้อมวลสารของ องค์พระนะครับ ตัวนี้ก็จะมีจุดไข่ปลานะครับ เล็กๆตรงกลางนะครับ เนื้อก็จะเก่าแล้วนะครับ สามสิบกว่าปีแล้ว นี่ด้านข้างครับ ถ้าเพื่อนๆท่านผู้ชมท่านไหนก็ อยากเก็บสะสมก็ลองหาดูนะครับ อาจจะมี อยู่บ้างนะครับ ลองไปดูตามวัดก็ได้นะครับ เผื่อจะมี ไว้ให้เช่าบูชานะครับ วัดระฆังนะครับ ครับผม เดี๋ยวแกะให้ดูด้านหลังเลยนะครับ กล่องก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ กำมะหยี่สี เลือดหมูนะครับผม นี่ครับด้านหลัง เดี๋ยวผมใส่กล่องไว้ ได้ถ่ายชัดหน่อย ครับ ด้านหลังก็จะมี ตายางประทับนะครับรูประฆังนะครับ ของผมก็เริ่มเจือจางตามอายุครับ แต่ก็ยังพอเห็นนะครับนี่ ยังพอเห็นลางๆครับ ประทับตายางตาระฆังนะครับ ก็ทำคลิปไว้ให้ชมกันนะครับเผื่อจะเป็นแนวทางในการเช่าบูชานะครับเพราะว่า พระเก๊เยอะเหมือนกันนะครับรุ่นนี้ นี่ครับลองดูครับนี่คือเนื้อมวลสารของเขานะครับ เดี๋ยวดูด้านข้าง นี่ครับด้านข้างข้างซ้าย นี่ครับขวา นี่ครับ นี่ด้านล่าง ให้ดูแนวนอนกันบ้างนะครับ นี่ครับก็จะมีตัดขอบนิดๆนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็ลองดูครับท่านผู้ชมครับ เผื่อใครสนใจลองไปดูที่วัดได้ครับเผื่อจะมีนะครับ เพราะว่าบางช่วงที่ผมไปก็อาจมีมาองค์สององค์นะครับ ก็เช่าหาบูชากันได้นะครับ ที่ผมไปเจอก็ราคาอยู่ สามพันห้า สี่พันห้า ครับประมาณนี้ องค์หนึ่งนะครับ แต่ก็ต้องไปส่องดูนะครับว่า แท้หรือเปล่านะครับผม ว่าพระเกเยอะเหมือนกันรุ่นนี้ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ นำมาเป็นแนวทางให้เพื่อนๆแล้วก็ท่านผู้ชมนะครับ สำหรับคนที่ชอบพระเครื่องนะครับ พระสมเด็จ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ รุ่นอนุสรณ์หนึ่งร้อยสิบแปดปีนะครับ พิมพ์ ของผมนี่ก็จะเป็นพิมพ์พระประธานใหญ่นะครับ นี่ครับ พระประธานใหญ่นะครับ นี่ครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ